สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจ JK เกษตรฟาร์มและช่อง YouTube JK เกษตรฟาร์มนะครับ คลิปนี้ครับมาชมตัวจริงๆนะครับของเจ้าศรราม นะครับ เป็นเจ้าศรรามเป็นลูกชาย sk ห้าสองศูนย์ นะครับ ปีนี้ก็ค่อนข้างที่จะ มาดีนะครับที่เป็นวัวลูกผสมที่จ่ายลูกก็ พอดูได้นะครับ พอดูได้นี่นะ เป็นเจ้าศรราม ลูกชาย sk ห้าสองศูนย์ อายุ สาม ขวบกว่านะครับ นี่ การให้ลูกก็ เรื่องโครงสร้างแล้วก็แข้งขานะครับ ข้อเท้าที่ สั้นนะครับ ข้อเท้าที่สั้นผมก็ไม่ได้เลี้ยงให้อ้วนมากนะครับ นี่ ดูครับ การจ่ายลูกส่วนมากก็มีแต่เพศเมียที่ผมได้ลงนะครับ หลายคน ถามมาว่าเจ้าศรรามเป็นเลือดเลือดร้อยหรือเปล่าครับ บอกเลยว่าเป็นวัวลูกผสมนะครับ เป็นวัวลูกผสมนะครับ ปีนี้สามขวบกว่านะครับ ประมาณสิ้นปีเดือนพฤศจิกายนสี่ขวบนะครับ นี่ก็ ปีนี้ ความลึก เรื่องเนื้อหนังค่อนข้างที่จะมาดีการเจริญเติบโตการให้ลูกก็ระยะได้คลอดก็คลอดง่ายนะครับคลอดง่ายดูครับ ค่อนข้างที่จะ นิสัยก็ห้าวๆนะครับนี่ ก็ฝากผมก็เดินรับผสมจริงนะครับ เขตอำเภอบ้านกรวดนะครับ ก็ผลงานก็อยู่แถวๆบ้านนี่แหละครับ นี่เรื่องเม็ดสีก็ มีเส้นเส้นหลังนี่ที่ตรง นะครับ อืม ท้ายครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เพจ JK เกษตรฟาร์มแล้วก็ช่อง YouTube JK เกษตรฟาร์มนะครับ ก็ พามาดู ตัวจริงเสียงจริง นี่ ดูแข้งขาครับ อย่างตอนมาอย่างกล้องแกล้งอันนี้ก็เริ่มจะเนื้อเริ่มจะมานะครับ ความลึกของลำตัวนะครับมันจะใหญ่ขึ้น ขยายโครงสร้างขยายเนื้อหนังกล้ามเนื้อก็เป็นบราห์มันลูกผสม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเพจ JK เกษตรฟาร์มและช่อง YouTube JK เกษตรฟาร์ม นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ